สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง The Menu นะฮะ หรือชื่อไทยนะครับ เมนูสยองนะครับ ภาพยนตร์ความยาว หนึ่งร้อยหก นาทีนะฮะ เรท สิบแปด บวกนะครับ เข้าฉายที่บ้านเราวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ทางเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรตติ้งที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ ผู้กำกับนะครับ mark mylod นะฮะ แล้วก็เขียนบทโดย Seth Reiss แล้วก็ Will Tracy นะครับ จุดเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือตัวคนเขียนบทนะฮะวิลเทรซี่นะครับมีโอกาสไปที่ประเทศนอร์เวย์แล้วเขาก็ไปได้ไปทานอาหารออกเป็น fine dining บนเกาะเกาะหนึ่งนะฮะซึ่งต้องพายเรือขึ้นไปบนเกาะแล้วก็ต้องกินอาหารให้เสร็จก่อนถึงจะเกาะได้นะเขาก็เลยได้พล็อตตรงนี้มาทำเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เราได้ดูกันนะฮะ แล้วก็ budget ภาพยนตร์เรื่องนี้ สามสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับณปัจจุบันทำเงินไปแล้ว สามสิบสามจุดห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ ก็คิดว่าเดี๋ยวคงมีขายลิขสิทธิ์ไปที่สตรีมมิ่งกันต่างๆ ก็น่าจะข้ามฟากฮะแต่ก็ยังไม่น่าจะเป็นที่พอใจเท่าไหร่นะฮะ ภาพยนตร์ก็มีดาราดังๆหลายคนนะฮะ ราล์ฟ ไฟนส์ อันยา เทเลอร์จอยนะฮะ นิโคลัส ฮอลท์นะฮะ แล้วก็อีกหลายท่านนะฮะ โปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ซึ่งตอนนั้นประกาศสร้างเนี่ย ตอนแรกเลยก็ได้เอมมาสโตนมารับบทตัวเอกของเรื่องนะฮะ คู่กับราล์ฟ ไฟนส์นะฮะ และผู้กำกับตอนนั้นก็เป็นอเล็กซานเดอร์เพนนะฮะ และตอนหลังเนี่ยมาตอนจะเอ่อเริ่มสร้างกันช่วงปีเอ่อสองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็มาเปลี่ยนตัวเอกของเรื่องมาเป็นอันยาเทเลอร์จอยนะฮะ แล้วก็ผู้กำกับก็กลายมาเป็น mark mylod นะฮะ เริ่มถ่ายทำนะครับสามกันยาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ถ่ายทำที่ซาวานาจอร์เจียนะครับ เกาะที่ใช้ถ่ายทำชื่อว่าเกาะแจ็คเกอร์ไอซ์แลนด์นะฮะ อยู่นอกชายฝั่งของรัฐจอร์เจียนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ด้วยความที่เป็นอ๋อเรื่องราวเกี่ยวกับการทำอาหารใช่ไหม เขาก็ได้อ๋อมีที่ปรึกษานะครับ ชื่อว่าโดมินิกเครนนะฮะ ซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสนะฮะ และเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกนะฮะในสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ได้รับอ๋อมิชลินสตาร์สามดาวนะฮะ นับถึงปี สองพันสิบหก นะ เป็นคนแรกนะฮะ ก็มาให้อ๋อ เป็นที่ปรึกษาของภาพยนตร์เรื่องนี้นะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะมีการถ่ายทำวิธีการทำอาหาร ซึ่งทำมาได้โคตรเนี้ยบอะฮะ ด้วยความที่ผมเองก็เป็นคนทำอาหารนะก็ทำงานที่โรงแรมอะนะฮะ แล้วก็ชอบดูไอ้พวกไอ้รายการไอ้ Chef's Table อะไรพวกนี้ด้วย ก็ดูในเรื่องที่ทำออกมาได้โอเคเลยแหละ เออ แต่ละจานทำออกมาได้ปานี่แล้วก็น่ากินละกัน ก็ภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์สยองขวัญนะฮะแบบ dark ๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็เรื่องนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับที่ Toronto International Film Festival นะครับ กันยายนวันที่ สิบ นะฮะ ปีนี้นะครับผม แล้วก็ไปฉาย premiere ในอเมริกาที่ Fantastic Fest นะฮะ เดือนเดียวกันนะครับผม แล้วก็ อย่างที่บอกเข้าฉายที่อเมริกาวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งครั้งนี้เข้าฉายถึงที่อเมริกานะ สามพันสองร้อยสิบเอ็ด โรง ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของบริษัท Searchlight นะฮะ ผู้สร้างหนังเรื่องนี้นะฮะ ที่ได้ลงเยอะขนาดนี้ในการเปิดตัวหนังนะครับผม ก็อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างนะฮะ ภาพยนตร์ก็จะเป็นเรื่องนะฮะของเชฟคนดังนะฮะ ชื่อว่าจูเลียนสโลวิกนะฮะ ซึ่งเขาเปิดภัตตาคารนะครับ ชื่อว่าฮอตทอนนะฮะ อยู่บนเกาะเกาะหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตัวเอกของเรื่องก็คือไอตัว ไทเลอร์นะฮะ กับใช้คำว่าแฟนได้ไหมก็มันเหมือนไอตัวไอเนี่ยมาโกเมลกนะฮะหรืออีลินเนี่ยเขาก็เป็นสาว escort นะฮะ เหมือนกับเป็นคู่ขาฮะก็เลยชวนกันมาพามากินแล้วกันที่ภัตตาคารเพราะว่าภัตตาคารจะรับ ลูกค้าเนี่ยคนเดียวเขาจะไม่ต้องมาอย่างน้อยสองคนขึ้นไปนะฮะแล้วก็มีดาราดังๆหลายท่านซึ่งเอ่อคนที่ถูกรับเชิญมาทานอาหารในวันนั้นเนี่ยมีสิบสองคนนะซึ่งมีนักวิจารณ์อาหารดาราดังเศรษฐีที่มีเงินเยอะๆอะไรเงี้ยก็มาทานอาหารในวันนั้นซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาไม่รู้เลยว่าที่พวกเขาโดนเชิญมาทานอาหารวันมันมีเหตุผลซ่อนอยู่นะฮะและการที่หนังปล่อย detail มาทีละทีละนิดออกมาพร้อมกับการเสิร์ฟอาหารแต่ละจานมันจะมีความหมายอยู่นะฮะแล้วทุกคนที่ถูกเชิญมานี่ก็จะมี ความเกี่ยวพันไม่ทางตรงก็ทางอ้อมกับตัวเอกของเรื่องคือจูเลียนสโลวิกนะฮะตัวเชฟนะฮะมันก็จะมีการเล่าเรื่องแล้วก็มีกระฉากสยองขวัญทำมาค่อนข้างแหวะนิดนึงนะให้ดูเลือดสาดพอสมควรในเรื่องนี้นะฮะเรื่องนี้ตอนจบมันก็ไม่ได้สรุปหรือตอบคำถามที่คนสงสัยสักเท่าไหร่ให้เราไปคิดต่อนะฮะแต่ถามว่าระหว่างทางเดินเรื่องแต่ต้นจนจบทำมาได้ดีและให้ความบันเทิงในระดับที่ว่าโอเคเลยแหละนะฮะเรื่องนี้แล้วก็เรื่องนี้นอกจากไอ้โดมินิกเครนที่ผมบอกว่าเป็นเชฟระดับสามดาวมิชลินนะก็ยังมีเอ่อเดวิดเกรฟนะฮะเขาเป็นคนที่เอ่อถ่ายทำไอ้เอ่อรายการของ Netflix ชื่อว่า Chef's Table นะก็มาให้คำปรึกษาเรื่องนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ทางด้าน Box Office นะฮะ นับถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดเอ่อพฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะทำเงินในอเมริกาและแคนาดาไปแล้ว สิบแปดจุดเจ็ด ล้านเหรียญนะฮะ แล้วก็ สิบสี่จุดแปด ล้านนอกประเทศอเมริกานะฮะเบสิกก็อย่างที่บอก สามสิบสามจุดห้า ล้านดอลลาร์นะ ก็อย่างที่บอกก็ข้ามฟากมันนิดนึงนะเดี๋ยวก็ต้องรอดูฮะว่ามันจะไปจบได้ที่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็เรื่องนี้เข้าฉายอาทิตย์แรกได้อันดับสองฮะรองจาก Black Panther Wakanda Forever นะฮะแล้วก็ทำเงินจากคืนรอบพรีวิวคืนวันพุธได้เป็นหนึ่งล้านดอลลาร์ฮะเรื่องนี้แล้วก็มาทางด้านนักวิจารณ์ฮะ Rotten Tomato ให้ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สองร้อยยี่สิบ งานรีวิวนะฮะแล้วก็ เจ็ดจุดหก จาก สิบ นะครับเรตติ้งนะฮะ Metacritic นะครับให้ที่ เจ็ดสิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ Cinema Score ให้เรทให้เกรดที่ B นะจากสเกล A บวกถึง F สเกลนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะและเขาไปได้รางวัลมาด้วยครับจากเทศกาล เอ่อ Fantastic Fest นะฮะ รางวัล Audience Award นะฮะ ภาพยนตร์เรื่อง The Menu นะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เอ่อกันยายนที่ผ่านมานะฮะ ก็อย่างที่บอกเรื่องนี้ไอ้ตัวละครที่เป็นลูกค้าที่ถูกเชิญมากินเนี่ยแต่ละคนเนี่ยต้องจ่ายเงินถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะเกือบ สี่หมื่น บาทเพื่อจะมากินอาหารมื้อเนี้ยนะฮะต่อคนนะครับผม แล้วก็ทุกคนก็จะมีประวัติมีเรื่อง ราวที่ไม่อยากให้ใครรู้นะฮะ ซึ่งจะมาถูกแฉถูกมาพูดถึงกันในภาพยนตร์เรื่องนี้นะว่าแต่ละคนมันก็ มีอดีตที่มันไม่ไม่น่า ประทับใจสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ tagline ภาพยนตร์นี้ที่คำว่า Wonderful Surprise await you all ก็เหมือนกับมีไอสิ่งประหลาดใจนะฮะ เซอร์ไพรส์รอคุณอยู่นะฮะรอพวกคุณอยู่ ได้เรท R นะครับเรื่องนี้ก็ฉากเลือดสาดนะฮะในเรื่อง แล้วก็ตัวเอกของเรื่องนะฮะ ราล์ฟ ไฟนส์กับนิโคลัส ฮอลท์นะฮะเคยเล่นภาพยนตร์ในเรื่องเดียวกันก็คือเรื่อง Clash of the Titan นะฮะปี สองพันสิบ นะฮะ แล้วก็ trailer ตัวแรกนะความยาวหนึ่งนาทีถูกปล่อยมาเดือนพฤษภาคมวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะฮะ ก็เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่น่าสนใจหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องนี้นะฮะก็ใครที่ชอบภาพยนตร์แนวนี้ชอบความตื่นเต้นลองไปหาดูกันนะฮะยังอยู่ในโปรแกรมนะฮะวันนี้นะฮะยังอยู่ในโปรแกรมอยู่ก็ส่วนตัวผมเรื่องนี้นะนะฮะนะผมก็เป็นคนทำอาหารด้วยนะฮะผมให้ไปที่อ๋อเจ็ดคะแนนละกันนะฮะที่หักไปหนึ่งคะแนนจะให้แปดเพราะว่า จบแบบคลุมเครือให้ไปคิดต่อซึ่งมันควรจะสรุปให้เราอะนะ <laughs> แต่เรื่องนี้อย่างที่บอกหนังเรื่องนี้มันจะดูครั้งแรกสนุกสุดครั้งที่สองเราจะรู้หมดแล้วว่าเอ้ยมันมีการหักมุมอะไรยังไงที่มาที่ไปของตัวละครต่างๆนะในเรื่องแต่ก็เป็นหนังฮอลลีวูดอีกเรื่องที่แนะนำให้อยากให้ได้ไปดูกันนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นความแปลกใหม่นะเอาการทำอาหารเนี่ยนะฮะ ออกมาเป็นหนังสยองขวัญดีๆสักเรื่องนึงนะฮะมาดูว่าเขาทำกันยังไงนะฮะ แล้วก็ฉากในเรื่องมีไม่เยอะเลยก็จะเป็นฉากบนเกาะซะส่วนใหญ่นะตอนต้นเรื่องก็จะมีฉากนั่งเรือไปเกาะ ฉากส่วนมากอยู่บนเกาะแล้วก็สถานที่มีอยู่ไม่กี่อันก็จะเป็นส่วนในส่วนของห้องอาหารซะส่วนใหญ่นะซึ่งสงสัยว่าไอ้ตรงนั้นเป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไรนะฮะบนเกาะนั้นนะฮะ แล้วก็วิวบนเกาะเป็นจากจากไอ้ตัวภัตตาคารมองไปสวยนะค่อนข้างสวยเลยแหละ ไม่รู้บ้านเราจะมีใครทำภัตตาคารอย่างนี้ไหมนะฮะให้เราไปลองทานกัน ก็ช่วงนี้นะครับภาพยนตร์เข้าเยอะมากแล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะฮะพฤศจิกายนวันนี้รู้สึกทางเมเจอร์มีโปรโมชั่นไอ้นี่ฮะหนังทุกเรื่อง ยี่สิบแปด บาทนะวันนี้นะฮะแล้วก็ฝั่ง เอส เอฟ นะฮะก็ไปเลียนแบบที่เวียดนามถ้าเราได้อ่านข่าวก่อนหน้านี้มันจะมีไปซื้อป๊อปคอร์นแล้วเอาไอ้ของกล่องภาชนะที่ใส่อะไรไปก็ได้วันนี้ไอ้ทาง เอส เอฟ ก็จัดเหมือนกันนะฮะแต่จัดอยู่สาขาเดียวมั้งที่ไอ้ตัวไอ้เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะก็ลองลองดูแต่คงไม่ทันแล้วกว่าคลิปนี้จะลงนะฮะผมก็ไม่ได้ไปวันนี้ก็อยู่อัดคลิปแล้วกันเพราะว่าหนังดูไปเยอะแต่ว่าไม่มีเวลาอัดคลิปหลายเรื่องเลยเมื่อวานก็ไปดูนี่มา อะไรนะ Strange World เมื่อวานนะฮะ แล้วก็เรื่องบัวผันเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวให้นะ โอ้ก็แล้วมีคนถามมาให้รีวิวเรื่องไอ้อ่า Black Panther ภาคสองด้วย คือบางเรื่องบางทีรีวิวไม่ทันแล้วเห็นชาวบ้านเขารีวิวไปเยอะแล้วก็เลยเอ๊ะหรือว่าจะไม่รีวิวดีวะอะไรประมาณนี้นะแต่เดี๋ยวจะจะต้องรีวิวให้ละกันแล้วพรุ่งนี้ผมอ่ะมีรอบพิเศษอยู่หนังเรื่องไอ้เดซิเบลมั้งหนังเกาหลีจะไปดูกับเพื่อนอยู่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังเลย ก็ถึงตรงนี้แล้วนะใครยังไม่ subscribe ก็กด subscribe กดไลค์ให้จะดีมากเลยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะถ้ามีอะไรอยากบอกกับผมนะให้ปรับปรุงอะไรตรงไหนนะฮะ ก็ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็ขอโทษไปตรงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะก็ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาดูนะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะฮะ ก็สัญญาว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ก็อย่างที่บอกทุกๆคลิปนะสนุกผมสนุกคุณไม่เหมือนกันนะฮะแต่ผมมาเล่าความรู้สึกของผมจากดูภาพยนตร์เรื่องนั้นๆให้คุณได้ฟังกันนะฮะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์มีส่วนในการตัดสิน ใจของคุณว่าจะดูหนังนี้ดีไหมอะไรประมาณนี้ ซึ่งศัพท์เทคนิคในการดูหนังจะไม่มีนะฮะจะเป็น คนที่ชอบรักการดูหนังมาเล่าให้เพื่อนฟังประมาณนี้นะฮะพูดจาอาจจะห้วนๆไปนิดนึงคนก็บ่นว่าพูดจาไม่ค่อยสุภาพอะไรคือผมอยากได้ฟีลแบบว่าเพื่อนไปดูหนังมาแล้วมาเล่าให้เพื่อนฟังอะประมาณนี้นะก็ต้องขอโทษด้วยกันถ้าไม่ถูกใจใครนะฮะ ก็อีกเรื่องนึงอาจต้องฝากนิดนึงผมมีร้านใน Shopee นะฮะชื่อว่า Die Hard Retro นะครับลองเข้าไปดูได้นะฮะมีเครื่องเล่นเกมมือสองแล้วมีเสื้อยืด เจ๋งๆนะฮะสวยๆลองไปเลือกดูมีอยู่สิบกว่าลายมั้งที่ทำเอาไว้นะฮะ ยี่ห้อ Earthy นะฮะ โอเคครับช่วงนี้โควิด ขึ้นมาเยอะนะฮะ top three ตอนนี้เป็นประเทศในเอเชียทั้งหมดเลยนะฮะเกาหลีญี่ปุ่นและจีนนะฮะและบ้านเราก็ทุกวันนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเกาหลีกันเยอะมากเลยแล้ว ก็ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นนะคนใกล้ตัวผมเป็นโควิดกันเยอะมากเลยนะฮะก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับใส่หน้ากากนะฮะการ์ดอย่าตกแล้วก็ไปสถานที่พลุกพล่านเนี่ยก็ระวังตัวเองด้วยนะครับเป็นห่วงทุกคนนะฮะมันก็ยังมีคนตายจากโควิดอยู่เนอะอืม โอเคครับก็คงสั้นๆแค่นี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Menu นะฮะหรือเมนูสยองนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าอาจจะพรุ่งนี้มะรืนนี้ฮะเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มให้นะฮะ ก็เรื่องนี้อย่างที่บอกให้เจ็ดคะแนนนะฮะหักไปหนึ่งคะแนนตอนแรกจะให้แปดก็เพราะว่าเรื่องราวมันสรุปมาได้ไม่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 ละเอียดไม่ได้โดนใจเราอะนะแต่เรื่องราวทำมาดีเรื่องราวต้นจนจบนะครับเดินทางมาได้ทำไว้สนุกนะฮะ แล้วก็มันมันโหดได้สุดนะฮะแล้วก็หนังสยองขวัญที่มันควรจะเป็นมีฉากแหวะๆก็เยอะอยู่นะฮะ ก็ อย่างที่บอกหนังมาเรทอาร์ก็ไม่เหมาะกับเด็กนะฮะก็ลองไปดูกันแล้วกันนะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ